สวัสดีค่ะนักศึกษาสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันเปิดภาคเรียนวันแรกของภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้เป็นวันปฐมนิเทศก่อนนะคะ ซึ่งครูก็จะมาพูดถึงความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการเรียนกศนนั่นเองค่ะ ค่ะไปชมกันเลยค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่ของเนื้อหาการปฐมนิเทศนะคะ ก็มาทำความรู้จักกับบุคลากรของกศนอำเภอเมืองนนทบุรีกันก่อน ว่ามีใครบ้างนั่นเองนะคะ ท่านแรกนะคะ นางสาวฉัตรรสหู้เต็ม ผู้อำนวยการกศนอำเภอเมืองนนทบุรี นางอินทิรามนัส ครูกศนตำบลบางไผ่ นางสาว Saowalak K. แก้วบุตร ครูกศนอำเภอเมืองนนทบุรี นางสาวกุลธิดานินเพชร ครูกศนอำเภอเมืองนนทบุรี นางสาวเพลินพิษพ้นภัย ครูกศนตำบลตลาดขวัญ นายเอกพลจำปาทอง ครูกศนตำบลไซม้า นางสาวธัญพัฒน์รัฐวราเศรษฐ์ ครูกศนตำบลบางไผ่ นางสาวอภิญญานุชแหยม ครูกศนตำบลบางสีเมือง นางสาวจินตนาสดมุ้ย ครูกศนตำบลบางกลาง นายปิยพงศ์สิทธิยานไพบูลย์ ครูกศนตำบลสวนใหญ่ นางสาวกาญจนาพองขุนทศ ครูกศนตำบลบางเขน นายสุรัตน์เรืองศรี ครูกศนตำบลท่าทราย นางสาวคณิษฐาศรีดา ครูกศนตำบลบางรักน้อย นางสาวจารุวรรณพิมพสุด ครูกศนตำบลบางกระสอ นางณัชชานาคเกิด ครูอาสาสมัครกศนตำบลบางไผ่ ต่อไปจะเป็นรายชื่อคุณครูสรชนะคะ นางธัญทิพย์ภัทรพรนิธิวงศ์ สอนอยู่ที่กศนตำบลบางกลาง นางสาวเมธินีสีดำ สอนอยู่ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา หรือบ่อแปดนะคะ นายรัฐภูมิหานมาก สอนอยู่ที่วัดพลับพา นายธนพัฒน์สิริวัล สอนอยู่ที่กศนตำบลท่าทราย นายคณิสรยังเปรมปรี สอนอยู่ที่วัดน้อยนอก และนางสาวสุจิตราโฉมโสภานะคะ อาจารย์จะเป็นบรรณารักษ์อยู่ที่ห้องสมุดประชาชนนะคะ ค่ะ นักศึกษาก็ได้รู้จักกับท่านผู้อำนวยการกศนอำเภอเมืองนนทบุรี และคุณครูทุกๆท่านแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปเรื่องที่ครูจะพูดนะคะ ก็เป็นเรื่องของการจัดการเรียนของกศนนะคะ กศนอำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ ปัจจุบันแล้ว หลักสูตรที่เราเรียนนะคะ เป็นหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งนักศึกษาจะต้องจำให้ดีนะคะ โครงสร้างหลักสูตรนะคะจะมี ห้า สาระด้วยกันคือ ทักษะการเรียนรู้ ความรู้พื้นฐาน การประกอบอาชีพ ทักษะการดำเนินชีวิต การพัฒนาสังคม แบ่งเป็นระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ประถมศึกษานะคะจะเรียนทั้งหมด สี่สิบแปด หน่วยกิต มัธยมศึกษาตอนต้นเรียน ห้าสิบหก หน่วยกิต มัธยมศึกษาตอนปลายเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบหก หน่วยกิต ซึ่งทั้งสามระดับนะคะ เราจะต้องเก็บกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือกพชนะคะ ไม่น้อยกว่า สองร้อย ชั่วโมง กศน.อำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ จัดการศึกษารูปแบบการพบกลุ่มนะคะ ได้แก่ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ และมีการรับสมัครนักศึกษาเทียบระดับการศึกษาด้วยนะคะ การเทียบโอนผลการเรียน นักศึกษาเคยมีผลการเรียนจากสถานศึกษาอื่น แต่นักศึกษายังไม่สำเร็จการศึกษาจะต้องนำผลการเรียนมาเทียบโอน ซึ่งจะต้องดำเนินการดังนี้ค่ะ ภาคเรียนแรกของการเป็นนักศึกษา ผลการเรียนที่นำมาเทียบโอนก็คือ ผลการเรียนที่ผ่านนะคะ ผลการเรียนที่เป็นศูนย์รอ หรือมศจะไม่สามารถนำมาเทียบโอนได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูในเรื่องของแผนการลงทะเบียนเรียนนะคะว่านักศึกษาแต่ละระดับในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเรียนในรายวิชาอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ระดับประถมศึกษาจะเรียนทั้งหมด ห้า รายวิชาด้วยกันนะคะ ก็คือภาษาอังกฤษ ทักษะการประกอบอาชีพ สุขศึกษา สังคมศึกษา การเงินเพื่อชีวิตหนึ่งค่ะ ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเรียนทั้งหมด ห้า วิชาด้วยกัน ก็คือ ทักษะการเรียนรู้ คณิตศาสตร์ ช่องทางการพัฒนาอาชีพ ลูกเสือกศน และความเป็นพลพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จะเรียนทั้งหมด หก วิชาด้วยกันนะคะ ก็คือทักษะการเรียนรู้ ภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคม ช่องทางการขยายอาชีพ ศิลปศึกษา การเงินเพื่อชีวิต สาม และการเรียนรู้สู้ภัยธรรมชาติ สาม ค่ะ สำหรับการวัดและประเมินผลนะคะ จะมีอยู่ สี่ ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือจะวัดด้วยการวัดผลและประเมินผลรายวิชาหมวดวิชานะคะ การประเมินผลกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือกพช จะต้องมีกิจกรรมกพช ไม่น้อยกว่า สองร้อย ชั่วโมง มีแบบประเมินคุณธรรมผู้เรียน คุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีการสอบวัดผลและประเมินผลการศึกษาระดับชาติ หรือเรียกว่า เอ็น เน็ต นั่นเองค่ะ คะแนนสอบปลายภาคในรายวิชาบังคับทุกระดับการศึกษา นักศึกษาจะต้องได้คะแนนสอบปลายภาคเรียนอย่างน้อย ร้อยละสามสิบ ของคะแนนสอบปลายภาคนะคะ ข้อนี้จำไว้ดีๆนะคะ หรือจะได้ สิบสอง คะแนนจาก สี่สิบ คะแนนนั่นเองค่ะ และจะต้องมีเวลาเข้าเรียนหรือพบครูไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้า ของเวลาตามแผนการเรียนรู้ที่ตกลงกันไว้นะคะ ระดับผลการเรียนจะมีทั้งหมด แปด ระดับด้วยกัน ก็คือตั้งแต่ระดับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ไปเรื่อยๆจนถึง สี่ การยื่นเอกสารและหลักฐานเพื่อขอรับใบสำคัญทางการศึกษานะคะ ก็อย่างเช่น วุฒิการศึกษานะคะ หรือว่าใบลาออกแบบมีผลการเรียนนะคะ ก็จะมีรูปถ่ายขนาดนิ้วครึ่งนะคะ จำนวน สาม รูป สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน สำเนาวุฒิการศึกษา แบบคำร้องขอจบหรือว่าขอลาออกนะคะ หลักฐานการเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคะ เกณฑ์ในการจบหลักสูตรก็อย่างที่ครูได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ก็คือมีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน ประกอบไปด้วย นักศึกษาจะต้องผ่านการทดสอบแต่ละรายวิชาให้ครบตามหน่วยกิตที่เราลงทะเบียนเรียนในแต่ละภาคเรียนนะคะ ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรม สิบเอ็ด ประการนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมกวช ระดับละไม่น้อยกว่า สองร้อย ชั่วโมง และผ่านการทดสอบระดับชาติจากสทศ หรือว่าผ่านการสอบ เอ็น เน็ต ในภาคเรียนสุดท้ายนั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับปฏิทินการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเรียนที่สองนี้นะคะ ก็ที่สำคัญนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการสอบ เอ็น เน็ต แล้วก็การสอบปลายภาคที่ครูอยากจะเน้นย้ำนะคะ การสอบ เอ็น เน็ต ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับนักศึกษาที่กำลังจะจบการศึกษานะคะ หรือนักศึกษาที่เรียนอยู่ในภาคเรียนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือสอบ เอ็น เน็ต ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ และการสอบปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือสำหรับนักศึกษาทุกคนเลยนะคะ ที่ลงทะเบียนเรียน คือวันที่ สี่ ถึง ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ การพ้นสภาพการเป็นนักศึกษานะคะ ซึ่งจะมีหลักเกณฑ์ดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง นักศึกษาเสียชีวิตนะคะ สอง ลาออก สาม ขาดสภาพการรักษาสภาพการเป็นนักศึกษา เป็นเวลา หก ภาคเรียนติดต่อกัน สี่ ขาดคุณสมบัติการเป็นนักศึกษากศน.นะคะ มาดูในเรื่องของการแต่งกายของนักศึกษากันค่ะ นักศึกษาชายนะคะ สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ เสื้อเข้าข้างในกางเกงให้เรียบร้อยนะคะ สวมกางเกงสีดำหรือสีกรมท่า สวมรองเท้าผ้าใบหรือว่าคัตชู ไม่สวมรองเท้าแตะค่ะ การแต่งกายของนักศึกษาหญิง นักศึกษาหญิงนะคะ จะสวมเสื้อนักศึกษาชายเสื้อเข้าในกระโปรงนะคะ สวมกระโปรงสีดำหรือสีกรมท่าไม่สั้น สวมรองเท้าหุ้มส้นผ้าใบคัตชู ไม่สวมรองเท้าแตะเช่นกันค่ะ สำหรับการแต่งกายที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมนะคะ ครูก็ได้นำรูปภาพมายกตัวอย่างให้นักศึกษาได้ดูกันนะคะ การแต่งกายที่เหมาะสมก็จะเป็นภาพด้านซ้ายมือของนักศึกษาเลยนะคะ ก็คือมีการแต่งกายเรียบร้อย เสื้อเข้าข้างในเรียบร้อยนะคะ ส่วนการแต่งกายที่ไม่เหมาะสมนั้นก็คือภาพที่อยู่ด้านขวามือนั่นเองนะคะ เป็นการแต่งกายที่ไม่เหมาะสมนะคะ ไม่ควรปฏิบัติตามนะคะ ค่ะ ต่อมามาดูในเรื่องของกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ครูก็ได้ยกตัวอย่างของกิจกรรมที่กศน.อำเภอเมืองนนทบุรีเคยจัดมาแล้วนะคะ ก็อย่างเช่นกิจกรรมโครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย กิจกรรมขยายผลโครงการจิตอาสากศน.การขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์กศน. Challenge กิจกรรมสอนเสริมออนไลน์ ต่อไปมาดูในเรื่องของกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ครูก็ได้ยกตัวอย่างกิจกรรมการเรียนการสอนบางสถานที่พบกลุ่มมาให้นักศึกษาได้ดูกันนะคะ ก็จะมีกิจกรรมการเรียนการสอนของอาจารย์เอกพลจำปาทองนะคะ ซึ่งสอนอยู่ที่กศน.ตำบลไซม้านะคะ กิจกรรมการเรียนการสอนของอาจารย์สุรัตน์เรืองศรีสอนอยู่ที่กศน.ตำบลท่าทราย กิจกรรมการเรียนการสอนของอาจารย์ณัชชานาคเกิด สอนอยู่ที่กศน.ตำบลบางไผ่ สุดท้ายนี้นะคะ ครูก็ขอให้นักศึกษาทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียน มีความรับผิดชอบต่อตนเอง เพียงเท่านี้นักศึกษาก็จะสามารถเรียนจบตามโครงสร้างหลักสูตร ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ